สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจัดเสวนาวิชาการเรื่องปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ ปกป้องคุ้มครองสิทธิผู้ตกเป็นเหยื่ออย่างไร นางสาวพรประภัย กาญจนรินทร์ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้กล่าวว่าการจัดงานเสวนาในครั้งนี้เพื่อรับฟังสถานการณ์ปัญหาเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศและการล่วงละเมิดทางเพศรวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการคุ้มครองผู้เสียหายจากการกระทำดังกล่าวนำมาประกอบกับการจัดทำรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจัดทำข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกทั้ง เป็นสื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาคุกคามและการล่วงละเมิดทางเพศผลกระทบด้านสุขภาวะและด้านสิทธิมนุษยชนที่ผู้เสียหายได้รับให้สังคมได้รับ ทั้งนี้ทางคณะกรรมการประจำอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบของสหประชาชาติหรืออนุสัญญาซีดอได้มีข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลไทยในฐานะรัฐภาคีอนุสัญญาว่าด้วยรัฐบาลควรติดตามและประเมินว่ามาตรการในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงทางเพศต่อสตรีได้ผลในทางปฏิบัติมากน้อยเพียงใดรวมถึงควรจัดให้มีบริการเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายทั้งความช่วยเหลือด้านกฎหมายบริการสุขภาพการดูแลจิตใจและความช่วยเหลือด้านสังคมตลอดจนสร้างหลักประกันที่จะทำให้ผู้เสียหายได้รับการเยียวยาที่มีประสิทธิผลค่ะ
ครับไทยก็เป็นภาคีนะครับในอนุสัญญา ว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบแล้วก็เป็น ภาคีกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะครับ อนุสัญญาแล้วก็กติกาเหล่านี้เนี่ยให้ความคุ้มครอง เด็กและสตรี จากการที่จะถูกล่วงละเมิดหรือว่าถูกกระทำความรุนแรงอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของกรรมการสิทธิ์ที่จะช่วยส่งเสริมแล้วก็ปกป้องหาทางคุ้มครองสิทธิของเด็กแล้วก็ สตรีรวมทั้งกลุ่มเปราะบางต่างๆครับ
คือในเรื่องกฎหมายเนี่ยนอกจากกฎหมายระหว่างประเทศแล้วนะคะ กฎหมายในประเทศไทยก็มีเยอะในเรื่องนี้นะคะ แต่ก็เป็นปัญหาเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะคะ เหยื่อผู้ถูกกระทำเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะออกมา เพราะกระบวนการยุติธรรมต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีช่องโหว่ที่ทำให้เอ่ออย่างที่วันนี้สัมมนากันคือทำให้เหมือนถูกกระทำซ้ำเพราะมีการถามซ้ำมีการถามข้อมูลซึ่งเป็นการไปตอกย้ำว่าเขาถูกกระทำยังไง ในส่วนนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่จะต้องช่วยกันหาทางที่จะทำไงที่จะเป็นการปกป้องเหยื่อนะคะ เพราะตอนนี้ไม่งั้นถ้าไม่มีการปกป้องเหยื่อก็มีการลอยนวลลอยนวลเนี่ยผู้กระทำก็ยังทำได้ต่อไปนะคะ เพราะว่าคิดว่าโทษต่างๆเนี่ยมันไม่มีทางที่เขาจะได้รับการลงโทษอย่างเหมาะสมถูกต้อง เรื่องนี้เราต้องช่วยกันส่งเสียงค่ะ คือนอกจากท่านวสันต์แล้วทางกกสมร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็อยากจะช่วยกันส่งเสียงดังๆ สร้างความตระหนักรู้ เพราะบางครั้งในการถูกกระทำเองเนี่ยเจ้าตัวเองก็ยังไม่แน่ใจว่าหนึ่งเป็นการกระทำรุนแรงหรือเปล่า แล้วก็จะส่งเสียงยังไงให้ให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยได้รับการลงโทษ ในส่วนนี้ก็คงต้องช่วยกันทางสื่อด้วย เพราะว่ามันมีหลายรูปแบบมากเลยในการที่จะมีการรุนแรงทางเพศนะคะค่ะ